สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำมายองเนสง่ายๆมาฝากกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้สามเพื่อนๆที่ไม่ชอบทานมายองเนสที่เป็นไข่ดิบนะคะ สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลย จะเป็นวิธีที่ทำให้ไข่สุกค่ะ นี่นะคะก็เป็นส่วนผสมทั้งหมด มีไม่เยอะค่ะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลย ก็จะมีไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำตาลเล็กน้อย เกลือ รวมถึงน้ำส้มสายชูนะคะ เป็นส่วนประกอบหลัก เริ่มต้นเราจะทำการแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวค่ะ เพราะว่าในการทำน้ำสลัดเนี่ยจะใช้แค่ไข่แดงนะคะ ในส่วนของไข่ขาวนะคะ ก็เก็บไว้ทำเมนูอื่นได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปค่ะ จากนั้นจะทำการตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการที่จะทำให้ไข่สุกก็คือทำมายองเนสปกตินะคะ สูตรปกติเลย เราก็ข้ามขั้นตอนที่นำไข่ไปตุ๋นหรือว่าไปอังบนน้ำร้อนนะคะ โดยวิธีนี้นะคะ เราจะนำน้ำร้อนนะคะ ตั้งไฟ โดยเปิดไฟอ่อนนะคะ เพื่อให้เขามีไอแล้วก็มีความเดือดเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็นำเอาไข่ที่เราผสมกับน้ำส้มสายชูเนี่ยลงไปตีนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ จนกระทั่งเขาเป็นสีข้นๆ ก็คือไข่เริ่มมีความสุกแล้ว ก็ยกลงค่ะ วิธีการนี้อย่างที่บอกไปถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ได้ซีเรียสว่าไข่จะต้องสุก เราก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะ เราก็ทำขั้นตอนต่อไปได้เลย ก็คือทำการผสมส่วนผสมต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆโรยในส่วนของน้ำมันไปทีหลังค่ะ นี่นะคะ พอเวลาผ่านไปเราจะเห็นว่าไข่เขามีความข้นมีความขาว ก็ประมาณสอง ไม่เกินสองนาทีนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปทำขั้นตอนอื่นต่อเลย ไปมาทำการปรุงรสชาติกันนะคะ สูตรนี้รับรองความอร่อยค่ะ เป็นสูตรมาตรฐานที่ตามร้านอาหารหรือต่างประเทศเขาทำกันนะคะ เราก็จะใช้มัสตาร์ดนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ก็จะปรุงรสนะคะ จะใช้น้ำตาลทรายค่ะ แค่หยิบมือเล็กๆนะคะ ลงไปเพื่อตัดรสชาติ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ที่หนึ่งในสี่ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราจะใช้น้ำมันพืชนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันดอกทานตะวัน หรือว่าน้ำมันพืชชนิดต่างๆได้เลย สำหรับวันนี้จะเป็นน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ เราก็จะใช้ที่ปริมาณหนึ่งถ้วยตวง หรือว่าประมาณสองร้อยกรัมนะคะ ก็ค่อยๆหยดไปนะคะ ใช้ลักษณะแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราหยดเทลงไปทีเดียวเนี่ย ตัวน้ำมันกับตัว ไข่ของเราเนี่ย เขาจะแยกชั้นแล้วก็ไม่เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากตีก็สามารถใช้เป็นเครื่องปั่นได้ค่ะ อันนี้ก็คือทำวิธีที่โดยทั่วไปเขาทำกัน แล้วก็ใช้เวลาตีประมาณสิบนาทีนะคะ ไม่นานค่ะ เราก็ค่อยๆเทไปนะคะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำมันหมดค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้มายองเนสน่าทานมากเลยค่ะ มีลักษณะความข้นกำลังดี แล้วก็รสชาติอร่อยกลมกล่อมค่ะ โดยสูตรนี้สามารถจะเก็บไว้ได้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ เพราะว่าเราใช้ไข่ไก่ในการทำนะคะ โดยสูตรนี้นะคะ สามารถนำไปต่อยอดเป็นน้ำสลัด แล้วก็ ทำเป็นไว้ทาขนมปัง หรือว่าทำเมนูอีกหลากหลายเลยค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ